นี่ต้องเรียกอ้วนอีกเลย
ทำไม
เอาก็เรียกไม่ได้ ไม่ได้ โยนโยนไปก่อน
เดี๋ยวมากันสองคนมากันสองคน เปิดมาพี่อ้วนนั่งจ่อวิกแล้ว
ลดเพลงได้ละลดเพลงได้ละ ไอ้เหี้ยกูพูดจากใจนะกูมีปัญหากับ YouTube ทุกรอบเลยเวลากูอัพคลิปลงไปนะแล้วแม่งมีเพลงติดเข้าไปอ่ะ สังเกตแล้วอ่ะประมาณสัก5หรือ10วินาทีอ่ะ YouTube แม่งบอกแล้วคุณได้รับข้อร้องเรียนเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์
อือฮึ
กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูในเสียงกูมีเพลงด้วยกูไม่รู้ <laughs> ก็ อันนั้นเป็นมุก แบบ กันตายแต่ทุกๆวันอ่ะเราจะทุกๆครั้งที่มาแสดงผมจะถือคอนเซ็ปต์ว่าโอเคจะพยายามหามุกใหม่ๆแต่บางทีก็หากินกับมุกเก่าๆเนาะ จริงๆวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง soft ๆเบาๆกันบ้าง ชีวิตนี้เคยทำความผิดกันบ้างไหมครับ เบาชิบหาย ทำความผิดเบาชิบหาย ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าในชีวิตของคนเราสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการทำเรื่องผิดพลาดบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็อย่างถ้ายกตัวอย่างก็อย่างง่ายๆเลย
มีเสียงใช่ไหม
มันมีคอนเซ็ปต์ง่ายๆในการใช้การในการตั้งคำถามอะไรก็ตามแต่เขาบอกว่าเวลาเจอผู้ชายอย่าถามเรื่องเงินเดือน แม่งเป็นการหลู่เกียรติ ผิดมากแย่เวลาเจอผู้หญิงอย่าถามเรื่องอายุสัดส่วนตัวเลขพวกนี้เป็นแบบ top secret รู้ไว้แต่เพียงในใจของเจ้าหล่อนใครรู้มึงตายต่อให้เป็นสามีภรรยากูก็ไม่เว้น แล้วที่สำคัญครับและที่สำคัญ อย่าถามดาราไทยว่าตอน56 57มึงไปม็อบไหน ผิดร้ายแรงมาก อาจถึงขั้นไม่มีงานกันได้นะครับอย่าทำนะครับ ล่าสุดดูคดียัง แอมเบอร์เฮิร์ดอะ
อ่าฮะ
คดีความจบยังไง ถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยจอห์นนี่เดปเนี่ย เป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ที่ปราบกัปตันมาหลายองค์มากไม่ว่าจะเป็นบาบาซ่าปราบเดวิดโจนนะหรือว่าแบ็คเบียร์ด ล่าสุด ปราบอีแอมเบอร์เฮิร์ดสำเร็จตบมือ เป็นคำตัดสินที่บัดซบที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา คุณลองนึกภาพนะครับศาลบอก แอมเบอร์เฮิร์ดคุณมีความผิดนะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะพูดเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษคุณแอมเบอร์เฮิร์ดคุณมีความผิดนะครับดังนั้นละไซคุณต้องจ่ายเงินประมาณ15ล้าน แต่ในขณะเดียวกันทนายของฝั่งจอห์นนี่เดปมีความผิดเหมือนกัน ก็ต้องจ่ายค่าปรับให้แอมเบอร์เฮิร์ด2ล้าน นึกภาพซื่อๆนะครับเหมือนอีแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ย แม่งต้องจ่ายเงิน15ล้าน เพียงเพื่อให้จอห์นนี่เดปทอนมา2ล้าน ทำไมมึงไม่คำนวณสารตะเลยล่ะแล้วบอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดจ่ายให้จอห์นนี่เดฟ13 ล้านหยาบชิบหาย ล่าสุดเห็นมีคนทำผมถึงขั้นว่าแบบอยากทำเพลงให้แอมเบอร์เฮิร์ดอะปลุกใจ คุณลองนึกภาพแบบเหมือน Jurassic Park นะ Holy fucking shit is the shit Amber Heard Jesus Christ what in the bed ให้กำลังใจ Amber Heard เราให้กำลังใจทุกคนควรมีโอกาส
เดี๋ยวเป็นไฟมานะพี่รอแป๊บ
เนาะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่แล้วตอนนั้นแอมเบอร์เฮิร์ดเราก็สุดปัญญาเนาะแต่มันเป็นความ
พี่บอก
เอาเลยครับพี่กิน
ผิดจริงๆ
IF
เอา
เลยเวลาแล้ว
ความผิดถัดไป ความผิดนี้ผมพูดจากใจ
กิน
เป็นความผิดทางจิตใจควรมีอาญาความผิดทางจิตใจอย่างรุนแรง ทำไมวะแค่ความรู้สึกของเรา สิ่งที่เราต้องการได้เสพสมอารมณ์หมายอะ ทำไมคุณต้องมาละเมิดสิทธิส่วนตัวของเราแบบนี้
อือฮึ
โฆษณา YouTube จนถึงวินาทีนี้ใครยังไม่ได้เป็น YouTube Premium บ้าง คุณยังประสบปัญหาทุกวันนี้ไหมเหมือนสมัยก่อนอะ กำลังนั่งดูเอาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ ซาลาเปาชุบแป้งทอดกันนะครับ 20,000 บาทอาจจะไม่พอใช้ ฮะ หรือแบบกำลังแบบ ฟังเพลงอะฟังเพลงเศร้าๆอะฟังเพลงเศร้าๆอะแบบ กูอกหักกูอกหักกูต้องเปิดเพลงกูต้องเปิดเพลงพี่แคท ขอเช็ดน้ำตา มาทำนมเปรี้ยวสูตรของเจ้าให้ข้าดูหน่อยสิก็บอกแล้วว่าข้าทำไม่เป็นน่ะ จากน้ำตาปุ๊บกลายเป็น ก็ได้ก็ได้เสาสีจัง โฆษณา YouTube คือเอาจริงๆอะอย่างรายการทีวีอะมันยังมีช่วงแบ่งเฟสเว้ยให้รู้ว่าจังหวะไหนมันมาไม่มา แต่ไอ้ YouTube ไอ้ YouTube เนี่ย นึกมันจะแทรกมันก็แทรกออกมาแทรกคือถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่มี warning เตือนอะไรนะอยู่ดีๆมันโผล่มาปุ๊บแม่งเหมือนบ้านผีหลอกอะจ้าเอ๋ตุ๊กแกอะไรอย่างงี้หลังๆยังดีหน่อยมันยังพอมีขีดอะไรมาให้แต่แบบ หรืออย่าง ล่าสุดเพื่อนผมแม่ง เอ้ยไร้สาระเราทำไมเราต้องเอามาเงินมาลงทุนอะไรกับ YouTube Premium เดือนละเป็นร้อยๆนี่กูหัวธุรกิจเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปให้มึงดูนี่คลิปของกูกูกำลังสอนวิธีการทำธุรกิจ สวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอธุรกิจนะครับ เป็นการขายตรงจากบริษัทแอมตืดอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เราขอนำเสนอสินค้านะครับ 20,000 บาทอาจจะไม่พอใช้ อ๋อมึงวางโฆษณาไว้อย่างนี้เองมิน่าล่ะทำไมมึงถึงบอกว่าโอเค อ่ะโอเคตัดก่อนไปนะครับในส่วนของสินค้าตัวนี้นะครับเราก็จะมี product ต่างๆมากมายนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับสามารถซื้อได้ที่9 บาททุกวัน9 บาททุกวันที่ลาซาด้าที่ลาซาด้าขอดีๆแค่5 บาท นี่ของมึงขายอยู่ใน Lazada ด้วยเหรอ เฮีย ก็ไอเดียดีนะแต่เราก็ แต่ยังไงเราก็ยังรู้สึกว่าแบบแม่งไม่ใช่ว่ะก็ถือเป็นความผิด ความผิดถัดไป ขอวิงวอนต่อทุกคน ที่กำลังจะ เข้าหาเพื่อน แล้วถามแล้วพูดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วทำให้เพื่อน ต้องแปลงสภาพตัวเอง คำถามนะครับคำพูดครับ มึงกูเลิกกับเขาแล้ว กูจะเลิกกับมันขาดแล้ว สัญญาณหมามาแล้ว กูออกตัวแรงไปกูก็เป็นหมาแต่ถ้ากูไม่ทำอะไรเลยกูก็เป็นเพื่อนเฮี้ย แล้วกูต้องชั่งใจแล้วสินะว่ากูต้องเลือกระหว่างกูจะเฮี้ยหรือกูจะเป็นหมา น่าสนใจ แม่งไม่ให้กูเลือกเฮี้ยอะไรเลย แล้วเอาจริงๆเนี่ย อาการถ้าใครสังเกตไม่ออกอาจจะแบบเพื่อนแม่ง เพื่อนเราอะแม่ง เป็นมันกำลังจะส่งสัญญาณเข้าเป็นหมาหรือเปล่า อันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะขอแนะนำนะครับกับผมเป็นตัวแทนมาจากงานวิจัยนะครับคนโสดแห่งปี นะครับสำหรับผู้ชายทุกท่านนะครับถ้าเกิดคุณมีเพื่อนผู้ชายนะครับกำลังจะมีสัญญาณเจอลักษณะ เพื่อนพาหมา ขอให้สังเกตอาการไว้ที่2ตัวนี้ครับ หีครับ เพื่อนติดหี ให้แยกตัวหีออกนะครับหอหีบกับสระอี หอหีบนี้ย่อมาจากห่างหาย
อื
เวลาแม่ง
ม
อาการพื้นฐานเบื้องต้นของคนที่แม่งกำลังจะให้เป็นหมาแม่งจะหายตัวออกไปจากชีวิตสังคมและวงโคจรของท่าน นะครับ แล้วเขาจะไม่มีวันกลับเข้ามาจนกว่าจะเกิดปัญหาใดๆและขอให้ฟังสังวรไว้ว่าหากเกิดอาการหอหีบห่างหายแล้วแม่งวกกลับโคจรของท่านพร้อมน้ำตา สัญญาณชีพหมากำลังจะมานะครับ ต่อไปสระอี สระอีนี่คือลีลา ลีลานะครับ ลีลาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอาการของคนที่กระมิดกระเมียนนัดหมายอะไรแล้วแม่งไม่ค่อยจะไป เฮ้ยมึงวันนี้เราไปกินเหล้ากันเว้ยเดี๋ยวไปกินเหล้า tortuga กันเว้ยนะเฮ้ยวันนี้เขามีโซดาใหม่เข้ามาเว้ยมีเบียร์ใหม่เข้ามาเว้ยพื้นที่ตรงนี้เติมโฆษณาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะให้เรามีโฆษณา stand up comedy โฆษณาได้นะครับ เฮ้ยแดกเหล้าแดกเบียร์กันไหมเพื่อนเฮ้ยไม่เอาวันนี้เราเข้าวัดทำบุญเราเป็นคนดีล่าสุดกูจำได้เลยมึงบอกว่าไอ้พระสักวันมึงจะเป็นพระกาโกะตอแหล เชี่ยมีขับดีเลย์ด้วย หรือเวลาเราแบบเฮ้ยมึงวันนี้กูได้วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเว้ยโอ๊ยไม่ได้อะเราต้องไปดูแลแม่กูแม่กูไม่สบายอะ ล่าสุดกูได้ข่าวแม่งตาย เพื่อนลักษณะนี้นะฮะจะมีลักษณะอาการลีลาแม่งจะไปบิดเบี้ยวแคนเซิลนัดคุณทุกรูปแบบทุกกระบวนท่าหากแม่งมีจังหวะจะโคนเข้ามาโดยมิได้นัดหมายสัญญาณชีพหมานี้แสดงได้ชัดเจนนี่คือลักษณะของอาการติดหยี เป็นตัวบ่งชี้นะฮะ ดังนั้นแล้วไซต์เราขอชี้ช่องให้ท่านเข้าใจว่าถ้าหากติดหยีแปลว่าเกิดจากอาการห่างเหินและลีลานะครับ ว่าแต่ทำไมกูต้องทำเสียงวิชาการด้วยวะ ไอ้เหี้ยกูจะเล่า stand up comedy ทำไมมันเป็นจังหวะอย่างนี้วะ
จะเป็นสุทธิชัยหยุ่นแล้วเมื่อกี้ นะครับ
อ่ะเวนไปต่อไม่ถูก
เดี๋ยวโทษโทษโทษ
ถ้าพูดอีกเรื่องในลักษณะความผิดเรายกความผิดขั้นสูงสุด ไว้เลย คุณเคยไหมครับ กลับบ้านดึกๆดื่นๆทั้งๆที่มีลูกมีเมียแล้วก็ยังจะไปตีกะหรี่ ไปอาบอบนวด
อืม
มากๆในกาม เราไม่ได้พาดพิงใครนะ
พี่มองหน้าผมทำไม
<laughs>
<laughs> มองทำไม
ถ้าเป็นคนสมัยก่อน
อ๋อเออใช่
ลักษณะอย่างเงี้ยการเมียสุมิจฉาจาราเนี่ย โทษทันเดียวโดนตัดปิกาจูส่งให้เป็ดกิน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเด็กสมัยนี้นะครับเด็กสมัยนี้เขาจะอ้างได้ แล้วเป็นสิ่งที่แย่มากเลยนะ
อ่า
แล้วเราจะโทษอะไรไม่ได้เลยนะเพราะผู้ใหญ่แม่งทำให้เป็นต้นแบบ
อ๋อฮะ
ทำไมเธอถึงไม่มีความผิดอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เขารู้ว่าเขาทำผิด
สั่งมากินกัน
เขาเลยนิรโทษกรรมตัวเอง ใครสั่งใครสอนเธอให้ทำอย่างนี้ ให้พูดไหมล่ะ อยู่กันมา8 ปีอ่ะจริงๆอ่ะมึงต้องตายตั้งแต่ปีแรกแล้วความผิดมึงมี
อือฮึ
แต่มึงรอดได้เพราะนิรโทษกรรม แล้วกูก็จะรอดจากเมียของกูด้วยนิรโทษกรรม คิดว่ารอดไหมล่ะครับ
ไม่รอดเพราะว่าเมียไม่ใช่ราชาธิปัตย์
ใช่ครับ เมียก็จะบอกเลยครับ มึงไม่ได้อำนาจมาจาก พระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขแต่อำนาจนี้อยู่ที่เมียเป็นประมุข
เออ
เออ
ประหาร
อ่า อันนี้คือแซวได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยพี่บอยที่เนี่ย
อ๋อจริงเหรอ เพิ่งเคยมาครั้งแรกไม่เคยมา
บางคนไม่มุกไม่ฮาปารองเท้าอัดหน้าก็ยังมีนะครับ ทำดิทำ <laughs> โอเค
เออพี่บอยต้องมาตอนคึกคืน
อ๋อเหรอตอนนี้เริ่มคึกแล้วเริ่มคึกแล้ว
แต่ แต่จริงๆสมัยก่อนจะคึกกว่านี้นิดหน่อยอ่ะ
อ่าฮะ
สุดท้ายนะ ความผิดสุดท้ายเลยล่าสุด ชัชชาติไลฟ์สดตอนที่ไป ดูเรื่องน้ำท่วมอ่ะ
อืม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 
ไอเราคือใจเราอ่ะเราก็แบบคิดว่า เขาทำงานหนักเกินไปไหมวะแม่งทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยแล้วคนก็ออกมาโวยวายกันเนี่ยทำไมเด็กสมัยเนี้ยก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยของใหม่ๆมานะเขาก็ทำงานให้มึงโชว์ผักชีโรยหน้าแม่งจะมีคนบ้าที่ไหนวะเวลาแม่งออกไปทำงานมีคนตามไปถ่ายรูปมีคนตามไปอัดวิดีโอแล้วก็เอามาลงข่าวให้คนนักข่าวแม่งทำข่าวกันกูอยากจะรู้จริงๆแม่งมีเหรอวะ
แรกก่อน มันแรกก่อนผมไปยัง
แม่
เดี๋ยวพี่เปิด
ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง
เราไม่ได้กินพริกไม่เป็นไร
แต่แม่อยากให้ผมพูดไหมล่ะแต่แม่ต้องสัญญาก่อนนะ ว่าแม่จะไม่ตีผมอะ คนเดียวเลยมีอยู่คนเดียวที่รู้จักอะ แล้วเขาผิดไหมอะ วันนั้นผมก็โดนตีตูดตาย ขอบคุณครับจบแล้ว
อ่า ตกลงไอ้เรื่องที่เขาลือๆกันเรื่องตีกะหรี่นี่จริงใช่ไหม
ไม่ใช่ผม
เอาอ๋อแล้วไม่ใช่อ๋อขอโทษ
ไม่ใช่ผม
เราไม่ใช่
ขอโทษเห็นพาภรรยามาด้วย
เดี๋ยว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 